สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันแล้วนะครับ มีเพื่อนๆมือใหม่หลายๆท่านนะครับ มีการพูดคุยและมีการสอบถามเข้ามานะครับ ว่าชวนชม หัวไม้และหางไม้มันแตกต่างกันยังไงนะครับผมก็เลยจะมีวิธีการดูและ มีเทคนิคบางอย่างมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ว่า เวลาดูหรือสังเกตหัวไม้และหางไม้เนี่ยว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ โอเคครับเพื่อนๆถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่แหละครับในส่วนของหัวไม้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมฮะ กิ่งมันจะมีกิ่งซ้าย กิ่งขวาที่ balance กันนะครับ แล้วก็กิ่งหน้าแล้วก็กิ่งหลังนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมฮะ แล้วนอกจากนี้อย่างต้นเนี้ยคือแบบมันจะมีเห็นไหมชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3แล้วก็กิ่งเมนนะครับ อันเนี้ยมันเป็นพูดง่ายแบบเป็นลักษณะตามตำราเป๊ะเลยนะครับท่านเพื่อนๆดูจากมุมเนี้ยเห็นไหมมันค่อนข้างที่ balance กันมากเลยครับเนี่ย เห็นไหมฮะสังเกตสังกิ่งที่ผมชี้เนี่ยครับ เนี่ยมันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรมันจะอยู่ตรงข้ามกันเป๊ะมากเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ อย่างเนี้ยที่เขาเรียกว่ากิ่งซ้ายกิ่งขวากิ่งหน้ากิ่งหลังนะครับ เนี่ยครับมันเป็นวิธีสังเกตที่มันง่าย ๆเลยนะครับ ของคำว่าหัวไม้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูหางไม้กันนะครับ ว่ามันจะแตกต่างกับหัวไม้ยังไงนะครับ อันนี้คือหางไม้ของผมนะครับ ถ้าเราดูจากต้นไม้คราวที่แล้วที่ผมเปรียบเทียบว่ามันคือหัวไม้นะครับ ว่าทำไมอันนี้มันคือหางไม้นะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ กิ่งมันที่มันมีมันก็ไม่ค่อยที่จะครบสักเท่าไหร่นะครับ ขาดขาดเกินเกินนั่นเองครับ เพียงแต่ว่าสมัยนี้ครับ ผมว่ามันมีเทคนิคที่แบบเพื่อนๆเอามาแชร์กันนะครับ ก็โดยวิธีการต่างๆนะครับ อย่างเช่นต้นนี้ครับ ผมก็ได้ทำการตัดทดนะฮะพอตัดทดเสร็จปุ๊บก็เรียกกิ่งมาเพื่อให้กิ่งมันแตกขึ้น เพื่อมันจะเป็นพุ่มมากขึ้นนะครับ อย่างเงี้ยเดี๋ยวพอวันหนึ่งผมคิดว่ามันก็สามารถกลับมาสวยได้ มันก็จะมาเป็นหัวไม้ได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะใช้เวลามาก แค่นั้นเองครับ ว่าจริงๆ มันก็อยู่ที่วิธีการและเทคนิคของเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่จะในการสร้างต้นไม้หรือในการปั้นต้นไม้นะครับ เพื่อนๆ คลิปนี้ผมว่ามันก็เป็นสาระที่ดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ในการที่เราจะดูว่าหัวไม้และหางไม้มันแตกต่างกันยังไงนะครับ โอเคครับเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมานำสาระดีๆอะไรมาฝากเพื่อนๆเนี่ยฝากติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ